เฮ้อใช่แล้วครับ โลกเอ๋อ เอาละก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่างน้อยขอคนละ1ไลค์เพื่อพี่นมชมพูด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นใครอะลิงก์ใต้คลิปเลยเนาะ เอาละสวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วย ผมจะขอเกริ่นก่อนว่าใน EP ที่แล้วนั้นจะมีชื่อคลิปว่าเหตุเกิดจากธนู แล้วผมก็อยากรู้ว่าคอมเมนต์นั้นจะพูดยังไงเกี่ยวกับคลิปนั้น เท่าที่สรุปได้เลยก็คือ ในคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะบอกว่าวัยรุ่น Blox Fruits หลุดมาใน Combat Warrior ในคลิปนี้มันเป็นวันที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นใน map Combat Warrior หลังจากหายไปหลายอาทิตย์ จริงๆแล้วผมติดเกม CSGO Genshin ผมก็เล่นตามปกตินี่แหละเข้าไป warm บ้างเข้าไปยิงเก็บเงินฟาร์มบ้าง แต่ก็เจอพี่คนนี้นี่แหละ น่าจะเดือดมาก เหมือนมันทะเลาะกับใครสักคนอยู่แล้วอยู่ดีๆ ก็มาโดนผมตรงที่พิมพ์มาว่า 150 fake ซึ่งใช่แล้วเลเวลผมนั้น 150 แล้วก็ไอ้คำว่า run ด้วยเหมือนกันมาอีกแล้วไอ้ทรงเหมือนไอ้คลิปที่แล้วเลย ก็บอกไปคลิปที่แล้วว่าผมมาเล่นธนู จะไม่ให้วิ่งจะให้ทำอะไรยืนนิ่งๆให้โดนตีเหรอหลังจากผมเห็นที่เขาพิมพ์แชทปุ๊บจะรออะไรกันนะก็จัดไปต่อดีครับใน EP นี้ได้เวลาจากการคนปากดี EP 2 มาบอกว่าเวล150 noob หรือ fake เดี๋ยวจัดให้ครับน้อง ขึ้นมาปึ๊บในไง150 fake ไงน้อง เอาแค่มันคนเดียวแหละ คนอื่นไม่ยิง ยิงแค่มันคนเดียวนี่แหละ น่าจะสนุกดี อยากหาคนที่มันหลอนๆนำอยู่ไหนวะ เอานี่เจอแล้วเจอแล้ว150 fake เดี๋ยวจัดให้ครับน้อง มันมีคนแต่งตัวเหมือนเราด้วย What the hell เปิดแชทดีกว่า ไม่เปิดมันไม่มันเว้ย นี่เจอละระเบิดใครวะ โอเค แล้วก็ไม่โดน อ้าวแล้วโดนอะไรอะ What the hell ระเบิด C4 ตรงหน้าไอเวนมันแปะหน้าเลยนี่หว่านึกว่าบั๊กอะไรเมื่อกี้ โอ้ ตึงๆเลย ยิงให้หมดเลยก็ได้มา สวัสดีครับน้อง reload ก่อนอ๋อตายไปแล้วเหรอ ไวมาก ไม่เอาจะเอาคนเอ๋อครับ เออดี ระเบิดได้แหละ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ไม่คิดว่าจะไม่เจอแล้วดิ คนแบบนี้ อ๋อ อยู่ข้างบน เจอแล้ว หนึ่งที ตายแน่นอน 100% Enemy spotted อุ้ย โอ้โห เฮ้ย เอาอีกกุ้ยอีกล่างหนึ่งโอ้โห ก็บอกแล้วว่าเกมนี้มันไม่มีโกด ทีเดียวปึ๊บ ไป ยอดอะไรมึง
<laughs> Yeah, boy.
ไปก่อนเลย พวกกันหน่อ เอามันคนเดียวเนี่ยแหละไม่เอาคนอื่นหรอกครับมันไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยเอฟเฟกต์อยู่บนหัวเนี่ยตาย <laughs> โคตรมันด้วยจากการเด็กEP ที่แล้วนี่เป็นต่างชาติ EP นี้เป็นคนไทยชอบมากไปกิน ทำดีมากพี่ลิง ดีมากพักพวกเราร่างแยก อีกทีหนึ่งดิอยู่โน่นปุ๊บไม่โดนขึ้นไปไหนอะนั่นแหละเอามาเลยเพื่อน สวย <laughs> โดนยิงจะต้องร้องเอ๊ะบอดถ้าอยากรู้ว่ายิงแม่นยังไงอ่ะมีสอนนะไอ้น้องคลิปยิงธนูอ่ะอย่าลืมไปดูด้วย aimbot เฉย ไอเด็กน้อยตัวนี้มันต้องโดนสั่งสอนเอามาเลยลากแยกเรา สวย <laughs> โคตรมัน หนึ่งที ไอ้นี่ไป กลับไปเกิดใหม่ท่านะไอ้หนุ่ม นูปลันฆ่าไม่ได้เองก็อย่าร้องดิไอ้น้อง เฮ้ยเราพระมาทำอะไรในนี้นี่ What the hell หลวงพี่มาทำอะไรข้างในนี้นี่ ไม่ดิเอ๊ะขออนุญาตฆ่าเด็กเอ๋อก่อน ปุ๊บนี่ไง โทษนะมีปัญญาเปล่ามี2-1อะดิ2-1แล้วไงอ่ะ ตายซะ พยายามจะไม่ฆ่าคนอื่นนะเว้ยเอาจริง ถ้าเขาไม่ตีเราหรืออะไรก่อนอะ เฮ้ย นี่มันมานี้ฮุบหลบรีโหลดก่อน ตัวดิ โดนนะแต่ไม่ตายอุ้ย หนึ่งที สวย <laughs> ร้องใหญ่ร้องใหญ่ อุ้ยโดนอะไรวะน่ะมองไม่เห็นเลย อุ้ยเต็มหน้าเต็มตา ใจเย็นนะครับไอ้เปล่า มองแล้วไม่เห็นเลยอะระเบิดไปกินแล้วกันนะคนมันเยอะดี ทั้งวงน่าจะดีละ เฮ้ยไอ้บีเกิลนี่ตัวนี้เดี๋ยวต้องโอ้ยปาระเบิดไฟไม่ได้สวัสดีครับอุ้ยโหน้ำยามันเยอะเนี่ย ฮึบ หนึ่งทีตายโอเคเอาเลย ถอยนะครับเดี๋ยวโดน พาเดี๋ยวโดนนะพาใจเย็นเด้อ ตายก่อนแล้วกันนะไอ้หนุ่ม ไปอีกตัวหนึ่ง เอ้ยมันมีอยู่ของนู้นปะวะ ใช่ปะ มันมีเอฟเฟกต์อยู่นะถ้าจะไม่ผิดตาย เอฟเฟกต์มันจะเป็นอะไรนะดนตรีอะไรนะโน้ตดนตรีป่ะ ต้องโดนต้องโดน ตายดิรออะไรน้องโดนหัว รอก่อนโอเค ไปอีกหนึ่ง ไอ้กระลอก เนี่ยมาแล้วมาแล้วปึ๊บหนึ่งที อันนี้จะเอาเราเดี๋ยวก่อนค่อยเอารอบหน้า แอบฮิวอ่ะหนุ่ม ไม่ต้องร้องนะครับน้อง พระถอยนะครับพระเดี๋ยวโดน โอ้ shit there we go again แตก อะไรอะดิสนูบดิส จะเขียนว่าไดหรือเปล่าแต่มันเขียนว่าดิส เอามาเข้าได้ตัวเดียวแล้วออกเลย <laughs> โอเคครับขอให้โชคดีนะครับพี่ชาย